อ่ามึงก็อยู่แบบเนี้ย
ครับ
อย่าไปยุ่งมัน
ครับ
พอไม่ไปยุ่งปั๊บอาจารย์ปรากฏว่ามันสร้างภูมิมันแล้วมันก็
มันสร้าง ไม่ใช่แล้วเรารักษาเขาด้วยหรือเปล่าล่ะ
ใช่ฉีดยาลงไปเลยฉีดลงไปในหญ้าเนี่ยอาจารย์
อ๋อใช่ไหม ครับ
แล้วเนื้อพวกนี้มันงอกขึ้นมา
ครับ
พอมันงอกขึ้นมาจากอาจจะเป็นความชื้นที่ไม่โดนแสงมันพาพวกนี้หายไปด้วยนะ
ครับผม
เนี่ยมันแตกเนื้อ
อ่า สร้างเนื้อใหม่
สร้างเนื้อใหม่หายไปไอ้กิ่งนี้ที่ไม่ตัดออกอยู่ไว้ลองดูว่ามันจะอยู่หรือมันจะหาย
ครับ ครับ วิจัย
วิจัย
ครับ
อ่ามันมีอยู่สามต้นแล้วปรากฏว่าผลออกมาเหมือนกันอาจารย์
โอ้
ก็ที่ผลออกมาเหมือนกันคือต้นนี้แรงกว่าเพื่อนอาจารย์ต้นนี้หมดหมดใบเลยนะอาจารย์
เออ ไม่มีใบเหลือ
หมด ไม่มีใบเหลือแล้วกิ่งตาย
โอ้ จากที่ใบไม่มีเลย
ไม่มีกิ่งตาย
แล้วเราก็รักษามาจนกระทั่งมันแตกใบ
รักษาฉีดยาฉีดไอฉีดไอตัวไอเนี้ยไอไอตัวไอ copper ฉีดพวกเนี้ยเข้าไปเมื่อก่อนผมผมจะจะฉีดไอตัวตัวจุลินทรีย์
ครับ
ตอนที่อาจารย์ยังไม่แนะนำให้ใช้
แต่ไตโคเดอร์มา
อ่า
อ่า
ตัวนี้ฉีดเข้าไปเนี่ยอาจารย์กิ่งที่มันตายก็คือตายไป
ครับ ครับ
ตายก็คือตายไปไม่ยุ่งมันแล้วก็โคนต้นจะไม่ยุ่งมัน
ครับ ครับ
แล้วอยู่ๆมันออกยอดออกนั้นมาบอกว่าโอ้มันรอดว่ะ
มันฟื้น
มันฟื้นขึ้นมา
เออเนี่ย เห็นไหมมันแข็งแรงนะเนี่ย
อ่ามันแข็งเริ่มแข็งแรงแล้ว
เนี่ย มันสร้างไขเคลือบ
ใช่
ใบ
จากต้นที่ผมทำให้โคนมันมันโล่งเตียน
ครับ
ตายอาจารย์นั้นต้องซ่อม
โอ้
มันป่วยพร้อมกัน
โอ้ ครับ
แต่ไอ้ไอ้สามต้นเนี่ยผมไม่ยอมไม่ยอมยุ่งมัน
ครับ อยากจะอยากจะดู
ปล่อยทิ้ง อยากจะดู
มึงตายตายไปเลย
ตายตายไปเลย
กลายเป็นดี
ตายเป็นดี
โอ้ ครับ เห็นไหม เนี่ย ถ้าเราไม่ลงมือหรือไม่ตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเคยมาแล้วเนี่ย ไอ้ลองทำอย่างที่ไม่เคยดูที่เป็นยังไง
เนี่ยที่ปลูกไว้กระท่อมไว้ล่อแมลง
เฮ้ย ไอ้ต้นนี้เห็นรอยถากใหม่ๆเลย
ไอ้ต้นนี้ตัดกิ่งออก
อ๋อครับ
กิ่งใหญ่
ตัดเสร็จแล้วรักษาแผลไหม
รักษาแผลฉีดไอ้ไอ้ไอ้ copper อะ
ครับ
ตัวเนี้ยนี่เพิ่งตัด
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปลือกมันจะหุ้มนะ
เดี๋ยวมันหุ้มเอง
น้องถ่ายรูปไปด้วย ใช้เวลากี่วัน
อ่าเดี๋ยวมันจะหุ้มเอง
เขาจะสร้างเนื้อ สร้างเนื้อเปลือกมาหุ้ม
แต่ตรงนี้มันเป็นสวนปาล์มอาจารย์นั้นสวนปาล์มของผม
ไอ้ไอ้ต้นนี้ก็ทรงสวยดี แต่ว่าเนี่ยมันต้องเอาออกมั่ง เยอะเกิน
กิ่งใช่ไหม
ครับ
ก็ยังยังแต่งออกกันแหละแต่ว่าผมขึ้นไปแต่งไม่ได้ไงอาจารย์ผมตัวเองขึ้นต้นไม้มันมันไม่เหมาะแล้ว
ครับ ครับผม
นะทีนี้เนี่ยที่จะปลูกกันนั้นอาจารย์คือพื้นที่ตรงเนี้ยนี่คือของผมทั้งหมดเลยนะ
อ๋อครับ ลงไปข้างล่างนู่นวะ
ลงไปข้างล่างโน้นไปใช่ถึง
ถึงโน่นเลย อันนี้กระท่อมไหมเนี่ย
กระท่อม
ครับ
ปลูกไว้ล่อแมลงเมื่อก่อน
เออ
ปรากฏมาเนี่ยที่ผมบอกแมลงสองขามามากินกัน
ตกลงแมลงสองขาเยอะกว่า
ใช่แล้วก็ในสวนปาล์มนั้นเราก็ปลูกได้อาจารย์ปลูก
ครับ อ๋อ นี่เดี๋ยวเอาไอ้ทองหลางมามาลงแซมครับได้ครับ
ตรงหลังมาลงในสวนปาล์มได้
ได้ครับ
แล้วลงแซมในนี้ได้
ครับ ได้
เพราะสวนมันเป็นสวนผสมผสานอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นี่นะเหาะด้วยอะไรด้วย
โอ้
นะคุณปาก็จะปลูกอะไรก็ปลูก
โอ้ ดี
ทีนี้ยอดเริ่มมาก็เราเริ่มบำรุงได้เนี่ยอาจารย์เจอตัวนี้
ครับ อันนั้น อันนี้เพี้ย
เพียแป้ง
เพี้ย อะไรนะเพี้ยแอฟริกัน
อ่า
เพี้ยแป้ง เวลาฉีดน้ำมันก็ฉีดใต้ใบด้วย
เหมือนไก่แจ้เลย
ตัวนี้เนี่ยฉีดพอเราฉีดไปสักรอบสองรอบ มันก็หายนะเนี่ย
ครับ
อันนี้เพิ่งเพิ่งขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดูแลใบมัน ตอนนี้คือแต่ง แต่งนิ้วแต่งพวกนี้ออก
ครับ
ให้มันโล่ง พอแต่งโล่งแล้วก็ทีนี้เริ่มเริ่มเริ่ม ควบคุมใบ
ครับ
นะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมันก่อน
ครับผม
นะพอ พอถึงจุดทำใบเราก็ต้องต้องเข้มแล้วทีเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองเดือนตามมาดู การเปลี่ยนแปลงนะครับมันต้องมันต้องให้ผลในทางที่ดีขึ้น เราเราสร้างเหตุสร้างปัจจัยดีผลมันก็ต้องออกมาดี
ผมก็คิดอย่างนั้นไง
ครับ
แต่ว่าที่เป็นที่เป็นเป็นแผลเนี่ยใช้ด่างทับทิมเข้มข้นอาจารย์
อืม
ใช้หนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบต่อห้าสิบ
ครับ
แต่ฉีดเฉพาะที่แผลอย่าไปอย่างอื่น
ครับ
นะมันก็จะหาย อันนี้ไฟล่อล่อแมลงเยอะมากเมื่อก่อนตอนนี้เหลือน้อย เนี่ย เป็นล่อแมลง
โอ้
เป็นถังเลยอาจารย์เนี่ยที่ตั้งไว้เนี่ย
ครับผม แล้วไอ้ไอ้ไอ้น้ำที่มันหมักแมลงนี่เอาไปใช้ไหม ไปใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วย
มันตัวนี้ที่หมักเราใช้ไม่ได้อาจารย์เพราะผมใช้น้ำมันน้ำมันเครื่อง
อ๋อครับ ครับ
เป็นตัวจับแมลง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวนี้ไปหมักไม่ได้
อ๋อครับผมครับ
แต่อย่างน้อยก็คือช่วยในเรื่องของลดปริมาณ ของแมลงปีกแข็ง พวกพวกแมลงปีกแข็ง
เจอเยอะไหมครับ
เนี่ยเป็นถังอาจารย์
โอ้ โอ้เต็มเป็นถังเลย
ครับ
โอ้โอ้โอ้พวกไอ้นี่พวกกิไอตัว
โอ้
ตัวกินูนนะ
ใช่
ครับมันกินูนนะ อ่า
มันป้องกันได้
ครับได้ระดับ
แล้วก็ ที่ปล่อยเมทาเลเซียมอาจารย์สังเกตไหมน้องนุ้ยตาสังเกตว่าที่เดินในสวนจะเจอตั๊กแตนน้อยมาก เมื่อก่อนตั๊กแตนจะเยอะ
โอ้ เจอเมทาไลเซียมนะ
เจอเมทาเลเซียมเพราะว่าเป็นตัววัด
ครับแล้วเราเมทาไลเซียมเราฉีดตามหญ้าด้วยเหรอ
ปล่อยกับน้ำอาจารย์
อ๋อปล่อยมากับน้ำ
ปล่อยมากับน้ำที่โคนต้น
แล้วมันเปียก
มันมันออกมานี่แหละอาจารย์
โอ้ ออกมาถึงนี่เลย
ออกมาถึงนี่เลย
เพราะฉะนั้นเมทาไลเซียมไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวนะ เสียก็มีใช่ไหม หรือหรือตั๊กแตนเราไม่ชอบ
ไม่คือไอ้ตั๊กแตนมันก็กัดกินใบ
กินใบทุเรียนด้วยเหรอ
กินใบทุเรียน
โอ้
มันขึ้นไปกิน
ครับ
ไอ้ต้นตรงนู้นน่ะต้นตรงนู้นจะเห็นมันกินเยอะเลย
โอ้
ตั๊กแตนเยอะนั้นแล้วก็ตอนนี้
แล้วเดี๋ยวนี้หายไป
หายไป
แล้วเขา
แล้วใบก็ดีขึ้น
แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วครับหายไป
ก็ตาย
อันนี้ชัดเจนนะในแผล ยาวเลย
มันจะขึ้นเป็นสีเขียวเลย
เออ
แต่มันหายแล้วนะอาจารย์นะ
หายแล้วครับ ไลเคนเริ่มเริ่มไปจับแล้วเริ่มไปโตแล้วที่เปลือก
อ่า แล้วก็ทีนี้ไอ้ตัว ตัวตะไคร่น้ำอาจารย์ที่มันเป็นสีเขียวอยู่ ผมใช้ตัวเข้มข้นอ่ะเนี่ยมันก็จะจะหลุดไปนะอาจารย์
ครับ
มันจะแห้งไปเลยเนี่ย
อืม แต่ไอ้พวกนี้มันดีไม่ใช่เหรอครับ
หมายถึงว่า
เนี่ย เขาเรียกไลเคนเนี่ยมันจะเป็นเป็นสาหร่ายกับไอ้เชื้อราอยู่ด้วยกัน
แต่เป็นไอตัว
มันเป็นเป็นตัวชี้วัดว่าเอ้ยส่วนนี้เนี่ยระบบนิเวศของจุลินทรีย์ดีไม่ดีอากาศดีไม่ดี อันนี้เป็นตัวชี้วัด
ตัวนี้อาจารย์
นะครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แต่ถ้าเป็นสาหร่ายนี่นี่เขียว
นี่มันจะออกดอกแล้วเนี่ยอาจารย์
ๆฮะ
นี่มันจะออกดอกแล้ว
โอ้ อันนี้รอยรอยแผลเก่านี่
รอยแผลอันนี้รอยแผลเก่าอันนี้รอยแผลใหม่แห้งไปแล้ว
เจอไอ้อะไรด่างทับทิมไป อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของชาวสวนทุเรียนนะ ว่าไอ้ไอ้ไฟท็อปเองไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมใส่เบอร์พี่ไปด้วยนะพี่คอยรับสายกันแล้วกัน
เนี่ยตัวอาจารย์
ทั้งวันเลยทีนี้
ตัวนี้ ทำไง
เขาถ้าถ้าจริงๆเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเจอ nano copper มันก็จะไม่ค่อยเกิด
เนี่ย
ครับมันจะตาย
อันนี้ที่มันเกิดเกิดตอนที่เราสะสมอาหารเมื่อก่อน
อ่า
ฉีดน้ำตาลเข้าท้องกิ่ง
ครับ ฉีดน้ำตาลนะเวลาฉีดพี่
ฉีดระยะนี้
พี่ไม่ใช่พี่จะเอาดอกตรงไหน
นั่นแหละ
ปกติเราก็จะฉีดวน ไม่ไม่ฉีดยาวเปียกทั้งไม่เอานะ
ก็ฉีดเนี่ยฉีดจากนั้นมาขึ้นบน
ฉีดเป็นวง เป็นวง
ยืนแบบนี้อาจารย์แล้วก็ฉีดขึ้นบน
ครับ
ฉีดเฉพาะกิ่งแม่โดนใบ
เออ
แม่โดนปลายยอดมันเลยไม่ออกที่ที่กิ่งเล็ก
เนี่ยมันเป็นตาทั้งนั้นอ่ะเนี่ย
นี่มันจะเป็นดอกแล้วนี่
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
เราคิดไปเลยบอกว่ามันจะเป็นดอก
เนี่ยมาดูดิใช่ไหม เอาคุณมโนด
ฮะ
มาดูที่ดอกไหม
มันเป็นดอกแล้ว
อันนี้ไข่ปลาแล้ว ไข่ปลามาแล้วนี่
นี่นี่ นี่
ต้นมันสมบูรณ์ไง
เต็มเลยนี่
เออเนี่ย
อันนี้อันนี้ใบอีกเหรอ
อ๋อมันเตรียมพร้อม
ต้นมันสมบูรณ์
มันมีสองอย่างนะมันจะไปลาดมันจะไปลง
ไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนู
มันก็ใกล้กับ
ถึงเวลาเหยียดตีนหนูนะจะเอาตรงไหนไว้นะก็เอาไว้ตรงไหนจะเอาออกก็เขี่ยเลย
ครับ
อย่าไปรอเป็นกระดุมไอ้มะเขือพวง ช้าเกินไป
เนี่ยผมจะทำตามอาจารย์ปีนี้
อืม
กวาดตั้งแต่เริ่มสุดๆเลยตรงไหนที่ไม่ต้องการ
ครับ อย่าไปเผื่อว่าเดี๋ยวจะร่วงเดี๋ยวจะร่วงอย่าไปเผื่อ
มันทำง่ายอาจารย์มันเตรียมเขาเรียกว่ามันถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
มันมันยังไม่แข็งแรงยังไม่เหนียว
มันเอาออกง่ายอ่ะคือมันมันมันเตะก็หลุดแล้ว
แตะก็หลุดแล้ว
ครับ
เก้าครึ่ง ไหนเวลาพอดีเลยอาจารย์
อ่ะไปต่อ
อ่ะ